มันมีเสียงจริงๆนะทุกคนได้ยินเสียงกุ้งกิ้งของกระดิ่งแมวไหมเนี่ย ได้ยินปะ
Double kill.
คุณไอซ์ได้ยินปะ เนี่ย สัน <chuckles>
Triple kill.
พอพอพอเหลือจะเชื่อ
Irene.
เหลือจะเชื่อเลยทุกวันนี้นะไฮไลท์ที่ตัดนะลง TikTok นะไม่ได้มีคอนเทนต์เกี่ยวกับเกมเลย ฆ่าเก่งเฉียดตายโดนทุบ Mega Kill
Been defeated.
Legendary อะไร อย่างงี้ไม่มี
Your team has destroyed a tower.
ล่าบอสอีกไม่มีมีแต่คอนเทนต์ แม่เพจทำอะไรปัญญาอ่อนปัญญาอ่อน หรือว่าตกลูกเพจไปวันๆอะไรอย่างเงี้ยจริงๆเพียก็มีปัญหาเรื่องหัวใจเยอะนะแต่ว่า ลูกเพจเขาก็แบบให้ใจเพียมาเยอะอยู่แต่มันก็ทดแทนกันไม่ได้อะมันใจมันคนละแบบอะนะกิจไหนก่อน กิจไหนก็คือมันมีอยู่กิจเดียวปะอยากกินถั่วปักอะ stream สวินไหมคะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฉันไม่ได้จะเดินไปทางนั้น
An ally has been.
ค้างค้างค้างเอาค้างค้างมันบวกเธอ
You have.
ไม่มีคอนเทนต์เกี่ยวกับเกมเลย เพราะอะไร
An enemy has been defeated. Onslaught.
สวยครับสวยครับสันนิบาตปะครับเอ้ยไม่ใช่ไม่มันจะน่ารักหรอมันเป็นสันนิบาตแทนเหรออย่างงี้ก็ได้
Your team has destroyed a tower.
ได้ยินปะ จะได้ไม่เหมือนสันนิบาต เพื่อนในทีมคงบอกว่าช่วยตั้งใจเล่นเถอะ
An enemy has been defeated.
สวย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 จะตายได้ไม่เป็นไร
You have been defeated.
ได้ยินเสียงหงิงหงิงครับไม่ใช่กริ๊งกริ๊งเอ้าไม่ได้ยินจริงเหรอเนี่ย
ฉันขอบัฟนะ ขอบคุณ
ได้ยินแล้วล่ะถ้าใครไม่ได้ยินนี่ผิดปกติละ มาเลยมาวิ่งหนีมา
Where water turns to ice, you shall find me.
วิ่งหนีมา
An ally has been defeated. Enemy double kill.
วิ่งหนีไปวิ่งหนีไปอยู่หลังป้อมเร็ว จุดนี้ปวดหัวงั้นก็ไม่ใช่หูกระตุยแล้วหูกระต่ายเหรอเป็นหูอะไรอะ เฮ้ยลิเลียทำเพื่อนเราอย่างนี้ได้ไงวะ ไหวนะครับไหวครับ หมายถึงสติอะ สติเหรอก็ไม่ค่อยมีนะเจ๊ก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะ <chuckles> ยอมรับตรงๆ